สิ่งที่ควรลงทุนเป็นอันดับแรกคืออะไรรู้ไหมคะ นั่นก็คือสมองค่ะ เพราะถ้าสมองของคุณมีมูลค่า หนึ่งล้านบาท ต่อให้เงินคุณเหลือ หนึ่ง บาท คุณก็จะหาวิธีทำเงินได้ หนึ่ง ล้านบาทเช่นเดิมค่ะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าหากวันนี้คุณลงเรียนคอร์สพัฒนาตัวเอง มูลค่า หนึ่งแสน บาท คอร์สนั้นจะต้องทำเงินให้กับคุณในมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทขั้นต่ำ เพราะณภักเป็นคนแบบนี้ค่ะ ถ้าตัดสินใจลงเรียนคอร์สอะไร มูลค่าเท่าไหร่ณภักจะคูณเข้าไป double ค่ะ นั่นก็คือลงทุนเรียนคอร์ส หนึ่งแสน มูลค่าที่คอร์สที่จะสร้างให้กับณภักก็คือ หนึ่ง ล้านบาทขั้นต่ำ และทัศนคตินี้เองทำให้ณภักสามารถเรียนของคนระดับโลกได้ เพราะณภักมีความเชื่อว่าถ้าคอร์สนี้เรียนมูลค่าเท่านี้ มันจะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณณภักคูณร้อยไปเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลา และมันจะทำเงินให้กับเรา ถ้าหากเราเรียนแล้วทำชีวิตเราก็จะอยากเรียนรู้ เพราะมันมีกำไรเข้ามาในชีวิต